เจ้านางรัตดาวันเหมยเมืองแก้วกับนางขันแก้วกันแก้ว เป็นผู้รับผิดชอบโครงการความดันเบาหวาน ของ หมู่อสมหมู่เจ็ดบ้านขัวตาดนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนในชุมชนจะเป็นความดันเบาหวานเยอะ ก็เลยจัดการอบรมบัดดี้คู่ใจขึ้นมา เอาคนที่เป็นเบาหวานกับคนที่กลุ่มเสี่ยงมานั่งอู้กัน ว่าเขาจะเนี่ยจะได้บ่ให้คนในชุมชนเป็นความดันเบาหวานเยอะอ่ะ เป้าหมายของเขาเนาะค่ะ ตั้งแต่อายุสามสิบห้าปีขึ้นไปค่ะ เบาหวานน่ะ จะแนะนำว่าเนี่ยจะได้ให้เบาหวานลด บ่ให้คนที่กำลังจะเข้าข่ายที่จะเป็นความดันเบาหวานนี่บ่ให้มันเป็นนี่นะคะ ก็ถามเพิ่นว่าเนี่ยจะได้ความดันถึงลดเบาหวานถึงลด เพิ่นก็จะแนะนำว่าพฤติกรรมการกินของคนเฮาเนี่ยค่ะบ่ให้กินหวานกินมันกินเค็มอย่างเอ้นะคะ เจ้าก็ขอขอบคุณกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลศรีถ้อย ที่ให้งบสนับสนุน อสมหมู่เจ็ดบ้านขัวตาดเจ้า คุณท่านนายกนะเจ้า เจ้าหวังว่าคงจะได้รับ ความสนับสนุนจาก โครงการหลักประกันสุขภาพตำบลศรีถ้อยเห็นนะคะ